ที่เขาขุดฝั่งนู้นนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงพุ่มตรงนี้ค่ะพุ่มหญ้าแห้งๆตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ตั้งระบบไฟใหม่ค่ะ
ครับผม
เขามาเจอใส่เมื่อเช้านี้
มันเข้ามากี่ครั้งแล้วไฟฟ้านะ
ไฟฟ้าเข้ามา2 ครั้งแล้วค่ะ ครั้งแรกเขามาตั้งเสา ทิ้งไว้ แต่ว่ายัง เดินระบบไฟไปรอบนึงแล้ว แต่ว่ารอบนี้เขาจะเดินระบบไฟใหม่
อืมมาเจอครั้งที่สองเนี้ย
ใช่ค่ะ
ครับผมอ๋อ
อันนี้ทำครั้งที่2
อืม
แล้วก็เขาก็เจอระเบิด
อ๋อเขามาแจ้งน้อง ให้มาดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้เลยกันเนี่ย
ใช่ เขามาเก็บกู้เมื่อกี้นะ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยตั้งไฟเนี่ยเขามาทำไฟตรงนี้เนี่ยเขามาตั้งเสาไว้เขาจะเดินระบบไฟใหม่
อ๋อ แต่เขามาเจอตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดูระเบิดนี่เป็นระเบิดเก่า
ระเบิดเก่าแต่ว่าผ้าเทปที่พันข้างนอกมันเป็นนั้นเหมือนพันใหม่อะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นเขาบอกเป็นระเบิดอะไรไหม
เขาบอกเป็นระเบิดขว้าง
ระเบิด